สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ robroo club Channel ติวสอบสำหรับนักศึกษากศน เรานำรายวิชาต่างๆ มาทำเป็นแบบทดสอบ เพื่อเสริมความรู้ความเข้าใจให้กับนักศึกษากศน และมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาวิชาต่างๆมากขึ้น สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และนำไปทำข้อสอบได้คะแนนสูงขึ้น อย่างไรเสียฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ วันนี้เป็นการนำวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ว่าด้วยมรดกไทยทางด้านวัฒนธรรม ประเพณี มาติวกัน เรามาลองดูกันเลยนะครับ ข้อ 1 ข้อใดกล่าวถึงมรดกไทย ไม่ถูกต้อง ก เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่มีสัญลักษณ์ความเป็นไทยโดยเฉพาะ ขอ มีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ศิลปะโบราณคดี ของไทย ในมรดกไทยเนี่ย ข้อ เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะที่มีสิทธิ์เรียนรู้และใช้ประโยชน์จากมรดกไทย ข้อ มรดกไทยมีทั้ง ที่เป็นศิลปะ ที่เป็นวรรณคดีวรรณกรรมการแสดงดนตรีสิ่งก่อสร้างและโบราณวัตถุ เมื่อเรากล่าวถึงมรดกไทยนะครับก็หมายถึงวัฒนธรรมและประเพณีไทย ที่มีสัญลักษณ์ความเป็นไทยอยู่ในสิ่งนั้นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยโดยเฉพาะ และในมรดกไทยก็มีไม่ว่าวัฒนธรรมประเพณีจะมีข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยศิลปะไทยโบราณคดีของไทยอยู่ในนั้นนะครับ และมรดกไทยที่เป็นศิลปะ มรดกไทยนะครับทั้งประเพณีวัฒนธรรม มีทั้งที่เป็นศิลปะมีทั้งที่เป็นวรรณกรรมการแสดงดนตรีและสิ่งก่อสร้าง นั่นกของอนี่กล่าวถูกต้อง ที่กล่าวไม่ถูกต้องก็คือที่กล่าวว่า ก็คอควาย ที่กล่าวว่าเฉพาะคนไทยมีสิทธิ์เรียนรู้และใช้ประโยชน์อันนี้กล่าวไม่ถูกต้อง เพราะ ศิลปะวัฒนธรรมหรือประเพณีไทยนี่ คนทุกชาติทั่วโลกสามารถที่จะเรียนรู้และนำไปใช้ประโยชน์เช่น แฟชั่นไทย เช่นอาหารไทยนะครับหรือว่าการแสดงของไทยนี่ การต่อสู้มวยไทยก็ชาติต่างๆก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ข้อ 2 ประเพณีไทยสมัยกรุงศรีอยุธยา เกี่ยวข้องกับเรื่องใดมากที่สุด นี่พูดถึงประเพณีไทยนะครับ ประเพณีไทยยุคกรุงศรีอยุธยานี่ เป็นประเพณีเกี่ยวข้องกับเรื่องใดมากกว่าเพื่อนก เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและการทำมาหากิน ขเกี่ยวกับการสู้รบการทหาร คเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง งอเกี่ยวกับการเดินทางการค้าขาย ประเพณีของไทยสมัยกรุงศรีอยุธยาส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเนื่องกับสิ่งแวดล้อมและการทำมาหากินข้อกอไก่นะครับ ไม่ว่าประเพณี สงกรานต์ที่ต้องใช้น้ำนะครับ ประเพณีแข่งเรือ ประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าวหรือประเพณีแรกนาขวัญอะไรต่างๆนั้นเกี่ยวกับการทำหากินเกี่ยวกับการเกษตรและเกี่ยวกับน้ำเพราะกรุงศรีอยุธยานี่ มีน้ำ มีคลองล้อมรอบมีน้ำเยอะ นะครับเกี่ยวกับน้ำเยอะประเพณีเขา การเสด็จทางชลมารคเป็นต้นนะครับ การแรกนาขวัญเกี่ยวกับการเกษตรมันข้อกอ ข้อ 3ประเพณีใด ที่กษัตริย์และศาสนาพราหมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องน้อยที่สุดก ประเพณีสงกรานต์ ขอลงแขกทำนา คอนี่แรกนาขวัญ งอนี่จองปะเรียงจุดโคมไฟ นะครับนี่เป็นประเพณีสมัยกรุงศรีอยุธยา ประเพณีกรุงศรีอยุธยาส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับกษัตริย์ ราชสำนักเช่นเสด็จทางชลมารคหรือประเพณีองค์การแช่งน้ำถือน้ำพิพัฒน์สัตยา นะครับหรือประเพณี ที่เกี่ยวกับกษัตริย์และก็เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ เช่นแรกนาขวัญ จะรับน้องมองนางคนแรกนาขวัญนี่เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์จุดประเรียงโคมไฟก็เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์นะครับ นี่ประเพณีอยุธยานี่เกี่ยวกับกษัตริย์และศาสนาพราหมณ์ เกือบทั้งหมดยกเว้นที่เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์และกษัตริย์น้อยที่สุดคือข้อขอไข่ ประเพณีลงแขกทำนา นี่เกี่ยวกับชาวบ้าน ราษฎรล้วนๆส่วนประเพณีสงกรานต์นี่แรกเริ่มเดิมทีนี่ เป็นประเพณีถวาย น้ำสัตยาก็คือดื่มน้ำสาบานว่าจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ในเกี่ยวกับกษัตริย์แต่ลงแขกทำนาเกี่ยวกับชาวบ้านโดยเฉพาะ ข้อ 4วัฒนธรรมสมัยอยุธยาด้านใด ที่รับของต่างชาติเข้ามามาก ดูกวัฒนธรรมเกี่ยวกับอาหารการแต่งกาย ขวัฒนธรรมการละเล่นการแสดง ควัฒนธรรมทางด้านวรรณกรรมดนตรี งอนี่วัฒนธรรมทางด้านภาษาและอาหาร นี่วัฒนธรรมของกรุงศรีอยุธยา นะครับ มีวัฒนธรรมบางด้านที่รับของต่างชาติเข้ามา วัฒนธรรมที่รับของต่างชาติเข้ามามาก ก็คือ วัฒนธรรมด้านภาษาและอาหาร สมัยกรุงศรีอยุธยานี่ติดต่อกับเมืองตั้งฝั่งตะวันออก นะครับ และฝั่งตะวันตก นะครับ โดยเฉพาะฝรั่งตะวันตกยุโรปจะ ดึงภาษาสันสกฤตภาษาเขมร ภาษาบาลีภาษายุโรปภาษาโปรตุเกสภาษาฝรั่งเข้ามาเยอะ อาหารก็มีอาหารฝรั่งเข้ามาอาหาร แถวภาคตะวันออกแถวเขมรแถวอะไรเข้ามาเยอะนะครับ มันภาษาและอาหารนี่ เป็นวัฒนธรรมที่รับจากต่างชาติเข้ามาเยอะ ข้อ 5 วัฒนธรรมมีประโยชน์ด้านใดน้อยที่สุด ประโยชน์ ของวัฒนธรรมมีประโยชน์ด้านใดน้อยที่สุดก แสดงถึงความเจริญของชาติ ขเป็นเครื่องมือกำกับคน ให้เป็นคนดีมีจิตใจงดงาม คนี่สร้างความเป็นหนึ่งเดียวให้คนในชาติ งอนี่ส่งเสริมความสัมพันธ์ และการค้าระหว่างประเทศ นี่ประโยชน์ของวัฒนธรรมที่มีต่อประเทศชาตินะครับ แสดงถึงความเจริญของชาตินี่ เป็นประโยชน์มากเลยนะครับนี่ฝรั่งบางก้าไม่ดูถูกเพราะเรามีการแสดงเรามีการแต่งกายนะครับเรามี วรรณกรรมเรามีภาษาที่เป็นของไทย นะครับ ชาติที่เจริญแล้วจะมีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง ขอเป็นเครื่องมือกำกับคนให้มีจิตใจดีงดงามเป็นคนดีใช่นะครับ ไม่ว่าวรรณกรรมคำสอน นะครับ หรือวัฒนธรรมต่างๆนี่นะครับกฎหมายบ้านเมืองเลย กำกับให้คนเป็นคนดี สร้างความเป็นหนึ่งเดียวของคนในชาติเพราะวัฒนธรรมเหมือนกันภาษาเดียวกัน ดนตรีเหมือนกัน นะครับใช้เครื่องใช้เหมือนกัน มันสร้างความเป็นพวกเดียวกันความรักสามัคคีในชาติ วัฒนธรรมมีประโยชน์น้อยที่สุดคือข้องอนะครับ ส่งเสริมความสัมพันธ์และการค้าระหว่างประเทศอันนี้มีประโยชน์น้อยนะครับเพราะความสัมพันธ์และการค้าระหว่างประเทศนี่จะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ทางธุรกิจ เกี่ยวข้องกับสงครามนะครับ มากกว่าข้องอนี่ ใช้ประโยชน์จากวัฒนธรรมน้อยกว่าเพื่อน ข้อ 6 ข้อใด ไม่ใช่ลักษณะของวรรณกรรมสมัยอยุธยา วรรณกรรมสมัยอยุธยานี่จะมีลักษณะ โดยเฉพาะ นะครับ และข้อใดไม่ใช่ลักษณะของวรรณกรรมสมัยอยุธยา ที่ไม่ใช่ลักษณะนะครับก็ มีเนื้อหาเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธ อันนี้ใช่วรรณกรรมอยุธยาส่วนใหญ่จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับศาสนาทั้งพราหมณ์และพุทธ ขอส่วนใหญ่เนี่ยแต่งเป็นร้อยกรองเช่นลิลิตโคลงไร่ดั้น อันนี้ก็ใช่วรรณกรรมอยุธยาส่วนใหญ่จะเป็นร้อยกรอง นะครับงอนี่แต่งโดยกวีและปราชญ์ในราชสำนักในราชวังอันนี้ก็ใช่เพราะว่าแต่งโดยชนชั้นสูง โดยกวีหรือปราชญ์นักปราชญ์ที่ ราชวัง จากราชวังแต่งขึ้น ข้อคอนี้ไม่ใช่ ใช้ประกอบการแสดงให้ความบันเทิงแก่ชาวบ้านนี้ไม่ใช่ ลักษณะของวรรณกรรมอยุธยาวรรณกรรมอยุธยานี่ใช้ เกี่ยวกับพิธีกรรมของกษัตริย์พิธีกรรมศาสนา เป็นส่วนใหญ่นะครับ ใช้เกี่ยวกับเรื่องของกษัตริย์เรื่องของศาสนาเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เพื่อประกอบการแสดงหรือให้ชาวบ้านอ่านเพื่อความบันเทิง ข้อคอนี่ไม่ใช่ ข้อ 7 วรรณกรรมเรื่องใดเกี่ยวกับชาวบ้านมากที่สุด นี่พูดถึงวรรณกรรมสมัยอยุธยานะครับ วรรณกรรมเรื่องใดเกี่ยวกับชาวบ้านมากที่สุด อย่างที่กล่าวแล้วนะครับส่วนมากจะเกี่ยวกับศาสนา และเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ นะครับเรื่องใดที่เกี่ยวกับชาวบ้านมากกว่าเพื่อนกลิลิตองค์การแช่งน้ำ ขอจินดามณี คอลิลิตยวนพ่าย งอนี่มหาชาติคำหลวง วรรณกรรมที่เกี่ยวกับชาวบ้านมากที่สุดคือข้อขอ จินดามณีเป็นแบบเรียน ทางด้านภาษาทางด้านวัฒนธรรม นะครับเป็นแบบเรียนเล่มแรกของประเทศไทย ครับ ซึ่งแต่งโดยสมเด็จพระโหราธิบดี สมัยกรุงศรีอยุธยาถือว่าเป็นแบบเรียนเล่มแรกและชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์อันนี้เกี่ยวกับชาวบ้าน มากที่สุดส่วนลิลิตองค์การแช่งน้ำนี่ใช้ในพิธีสื่อน้ำสาบานของกษัตริย์ ใช้เป็นบทสวด ลิลิตยวนพ่ายนี่อ่านเป็นวรรณกรรมสำหรับคนชั้นสูงสำหรับกษัตริย์ มหาชาติคำหลวงนี่เกี่ยวกับศาสนา นะครับจินดามณีนี่ชาวบ้านใช้ประโยชน์มากที่สุด ข้อ 8 สถาปัตยกรรม อยุธยาแบบใด ที่เป็นวัฒนธรรมไทยแท้ นี่มาพูดถึงศิลปะประเภท สถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างสมัยอยุธยา ในข้อใดนะครับแบบใด ที่เป็นของไทยแท้นะ ก เรือนไม้ชั้นเดียว ใต้ถุนโปร่ง ขอพระปรางหรือปราง คอในปราสาท งอในโบสถ์สองชั้น สถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างสมัยอยุธยาที่เป็นของไทยแท้เป็นวัฒนธรรมไทยแท้ก็คือข้อก เรือนบ้านเรือนไม้ชั้นเดียวใต้ถุนโปร่งอาจจะทำจากไม้ไผ่หรือไม้จริง อาจจะ เป็นเรือนผูกคือผูกด้วยหวายหรือเรือนตอกเรือนสับใช้ไม้ ต่อกันมา นี่เป็นวัฒนธรรมไทยแท้นะครับ ในบ้านชาวบ้านราษฎรก็เป็นอย่างนี้ ส่วนปรางนี่เป็น ศิลปะจากเขมร วัฒนธรรมเขมรปราสาทก็เป็นศิลปะจากเขมรนำเข้าจากเขมร โบสถ์สองชั้นนี่เป็นศิลปะจากยุโรปนะครับเป็นแบบยุโรปเพราะเรือนไม้สองชั้นใต้ถุนโปร่งนี่เป็นเรือนไทย นี่ วัฒนธรรมไทยแท้ ข้อ 9 ประติมากรรม สร้างพระพุทธรูป สมัยอยุธยาส่วนใหญ่ ใช้ศิลปะแบบใด ในการหล่อพระพุทธรูปหรือสร้างพระพุทธรูปนี่เขาเรียกว่าเป็นประติมากรรมประติมากรรมก็คือศิลปะการหล่อการปั้น ครับ ศิลปะการหล่อการปั้นพระพุทธรูปสมัยอยุธยานี่ คือการปั้นพระพุทธรูปนี่จะต้องใช้ศิลปะ นะสกุลต่างๆออกแบบไม่ว่าจะเป็นพระพักตร์เป็น คิ้วเป็นตาเป็นจมูก นะครับท่านั่ง นะครับจะมีสัญลักษณ์หรือว่า ใช้แบบสกุลศิลปะแบบไหน นะครับกใช้ศิลปะของเขมรอินเดีย ขอใช้ศิลปะของอยุธยาสุวรรณภูมิ คอใช้ศิลปะตระกูลลพบุรีอู่ทองสุโขทัย งอนี่ใช้ศิลปะตระกูลจีนพม่า ศิลปะการสร้างพระพุทธรูปสมัยอยุธยานี่ใช้ศิลปะจากตระกูลลพบุรีอู่ทองสุโขทัย นะครับนั้นพระพุทธรูป สมัยอยุธยานี่เป็นพระรูปที่มีศิลปะของลพบุรีอู่ทองสุโขทัย นะครับสืบต่อมา ข้อ 10 การอนุรักษ์ไทย วิธีใดไม่ถูกหลักวิชาการก รักษาให้เสื่อมสลายชำรุดช้าและน้อยที่สุด รักษาสวนดูแลนะครับ ให้เสื่อมสลายบุบสลายเสื่อมสลายชำรุดโดยน้อยที่สุดและชำรุดช้าเสียหายช้าที่สุด ขอซ่อมแซมต่อเติมให้เหมือนสภาพเดิม อะไรที่ชำรุดก็ต่อเติมซ่อมแซมให้เหมือนสภาพเดิม นะถ้าหลังคาโบสถ์หักก็ซ่อมแซม ให้เหมือนสภาพเดิมข้อในวิจัยศึกษาบันทึกและเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับมรดกนั้นๆเช่นเครื่องมือทำมาหากินขวานโบราณหรือโครงกระดูก โบราณหรือสถูปโบราณนะครับวรรณกรรมโบราณ ภาพวาดโบราณเจดีย์โบราณ ก็ศึกษาวิจัยและบันทึกเผยแพร่ข้อมูลเป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่ง งอนี่นำมาใช้ประโยชน์ด้านการศึกษาและการท่องเที่ยว นี่เป็นการอนุรักษ์ การนำมาใช้ประโยชน์ด้านการศึกษาให้คนได้ไปดูสถูปเจดีย์โบราณสถานโบราณวัตถุ จะเข้าใจในข้อมูล ภูมิใจในความเป็นไทยเข้าใจประวัติศาสตร์ไทย ความเป็นอยู่ของคนไทยโบราณ ใช้ประโยชน์ในการท่องเที่ยวให้คนต่างชาติและภูมิใจภาคภูมิใจศรัทธาในวัฒนธรรมไทยโบราณสถานของไทยประวัติศาสตร์ไทย นะครับเห็นว่าไทยเป็นชาติมีวัฒนธรรมเจริญแล้ว ข้อขอนี่เป็นการอนุรักษ์ที่ไม่ถูก เขาห้ามซ่อมแซมห้ามต่อเติม นะครับปล่อยไว้สภาพอย่างนั้นเพราะการซ่อมแซมต่อเติมนี่ทำให้ เสียข้อมูล ทางด้านโบราณคดี เสียข้อมูลทางด้านประวัติศาสตร์ไปทำให้ข้อมูลเพี้ยนไปเนี่ยไม่ต้องซ่อมแซมต่อเติมมันก็ขอในรักษาผิดลักษณะ ครบแล้วนะครับ10 ข้อสำหรับ ประวัติศาสตร์ไทยนะครับม.ต้น ว่าโดยเรื่องมรดกไทยนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมานะครับขอทุกคนมีความสุข ในการเรียนรู้ ประสบผลสำเร็จในการเรียนและการสอบ สวัสดีครับ